ครับ
ที่แม่สอดจังหวัดตากนะฮะหน่วยป้องกันรักษาป่าตกหกครับร่มเกล้าสนธิกำลังฝ่ายปกครองอำเภอพบพระจับห้าผู้ต้องหาเผาป่าในเขตป่าสงวนแม่สอดครับ ที่จังหวัดตากครับเดินหน้าจริงจังเอามาตรการเรื่องของการหยุดเผาในที่โล่งแจ้งนะครับและการเผาป่าตามนโยบายของนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตากแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มีผลกระทบต่อ สุขภาพประชาชนและสิ่งแวดล้อมโดยเน้นการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยไม่มีข้อยกเว้นครับเจ้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตกหกร่มเกล้าครับร่วมกับเจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอพบพระสนธิกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบหลังได้รับแจ้งเบาะแสการลักลอบเผาป่าในพื้นที่ชายแดนครับก่อนสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้รวมห้ารายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่สอดจากการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุบริเวณบ้านป่าคาหมู่ที่สี่ตำบลคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ พบพื้นที่ป่าถูกเผาไหม้เป็นบริเวณกว้างซึ่งอยู่ภายในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่สอดอย่างชัดเจนซึ่งเบื้องต้นครับได้แจ้ง ข้อกล่าวหาผู้ต้องหาทั้งหมดในหลายข้อกล่าวหาด้วยกันครับ
ก็ได้แก่ความผิดตามพระราชบัญญัติป่าไม้พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ มาตรา ห้าสิบสี่ ฐานร่วมกันเผาป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต ความผิดตามพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด มาตรา สิบสี่ ฐานร่วมกันเผาป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาต และฝ่าฝืนประกาศประกาศนะฮะกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตาก ลงวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเรื่องของคำสั่งห้ามเผาในที่โล่งและห้ามกระทำการใดๆที่ก่อให้เกิดควันเป็นมลพิษทางอากาศ ภายหลังการจับกุมครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด พร้อมกับส่งมอบผู้ต้องหาพร้อมของกลางให้กับพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรพบพระเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้จังหวัดตากก็ได้ประกาศมาตรการห้ามเผาเด็ดขาดในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผู้ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือนปรับไม่เกิน สองพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ กรณีมีความจำเป็นที่ต้องเผาในที่โล่ง ต้องแจ้งนายอำเภอในพื้นที่ล่วงหน้า เพื่อขออนุญาตตามขั้นตอนที่กำหนดครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า ถือว่าเป็นสาธารณภัยอีกสาขาหนึ่งนะฮะที่ส่งผลกระทบต่อเรื่องของมลพิษและก็สิ่งแวดล้อม